ต้องบอกว่าหัวปั้นสวยนะ คือ detail ชุดมันจะทำเหมือนเป็นชุดเกราะจริงๆเลย โดยรวมแล้วโคตรโคตรสวยนะครับ ผมว่าโคตรสวยเลย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Holy Toys นะครับ วันนี้ยังอยู่กับ wave กัปตันมาเวลนะฮะ เป็นตัวที่ 4 ของ wave นี้แล้วนะครับที่เราจะเอามารีวิวกันนะครับ ตัวนี้ก็คือวายร้ายคนหนึ่งในเรื่องนะครับ ก็คือตัวของ Yon Rogg นั่นเองนะครับ ใส่ชุด Star Force มาเลยนะครับ แต่เสียดายที่ไม่ได้ให้หัวเปลี่ยนของตัวจุดลอมาให้นะฮะ ก็จะเป็นมาเฉพาะตัวแล้วก็มีปืนอวกาศให้1กระบอกนะครับสำหรับ wave นี้เนี่ยก็ก่อนอื่นเนี่ยขอย้ำอีกรอบนึงนะครับสำหรับ wave นี้นะฮะก็จะเป็นบาร์ตัวของครีเซนตี้ซึ่งเป็น wave ที่ผมไม่ได้สั่งยก wave นะครับผมสั่งมาแค่กัปตันมาเวล Nick Fury นะครับทารอสและก็ตัวของ Yon Rogg นะครับมีแค่4ตัวเท่านั้นนะครับแล้วก็มีตัวพิเศษอีก2ตัวที่สั่งไปนะครับส่วนตัวอื่นใน wave ไม่ได้สั่งนะฮะก็เลยว่าไม่ได้มีบาร์มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยด้านหน้ากล่องนะครับก็จะเขียนกัปตันมาเวลนะครับเป็นชื่อเรื่องนะครับแล้วก็มีชื่อ character ก็คือ Yon Rogg นั่นเองนะครับส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นตัวของโลโก้จากเรื่องกัปตันมาเวลนะครับด้านข้างนี้ก็เป็นรูปนะครับรูปต้องบอกว่าเป็นรูปเหมือนรูปโปรโมทในหนังนะฮะสวยงามมากๆครับคมชัดสวยเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นรูปของ Yon Rogg นะฮะแล้วก็มี bio เล็กๆน้อยๆให้นะครับตัวแบบค่อนข้างสวยเลยคือ wave หลังๆเนี่ย Hasbro ทำกล่องออกมาค่อนข้างสวยนะครับสำหรับตัวของ Yon Rogg เนี่ยต้องเท้าความก่อนนะครับคือตอนแรกที่กระแสหนังออกมาเนี่ยไอตัว Yon Rogg นะครับที่เป็นรับบทโดยจูดลอเนี่ยนะครับก็คนเกรงว่าน่าจะเป็นตัวของ Marvel นะครับกัปตันมาเวลคนแรกนั่นเองนะครับแล้วก็ค่อยถ่ายทอดพลังให้แครอนแดนเวอร์สแต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆเนี่ยไปมานะครับชื่อมันหลุดออกมาตั้งแต่ Funko Pop แล้วนะครับว่าตัวนี้ก็คือ Yon Rogg นะครับ Yon Rogg จริงๆมันคือตัววายร้ายนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในจักรวาล MCU หรือในหนังที่กำลังจะมาถึงเนี่ยว่าตัว Yon Rogg เนี่ยจะร้ายตั้งแต่ต้นหรือว่าค่อยๆร้ายในช่วงหลังนะครับอาจจะเป็นเหมือนคราวมอโดที่ผมบอกไปนะครับอาจจะช่วงแรกดีแล้วก็ช่วงหลังร้ายอะไรประมาณนั้นนะฮะก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวคอยไปตามในหนังนะครับเข้าเดือนมีนาคมนี้นะฮะก็แกะกล่องออกมานะครับด้านซ้ายของกล่องครับพื้นหลังย้ำอีกรอบนึงนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับ wave กัปตันมาเวล นะครับก็ถาดดึงถาดปิดไปนะครับก็จะเจอตัวของ Yon Rogg นะครับนอนอยู่ในกล่องนะครับก็งัดออกมาเลยหัวนะครับขยับขึ้นลงได้นะครับหมุนได้360นะครับแขน กางได้ตามมาตรฐานนะครับ หมุนได้360ต้นแขนหมุนได้360นะครับข้อศอกพับขึ้นลงได้นะครับมือ หมุนได้360นะครับขึ้นลงได้นะครับโอเคนะครับจุดขยับ articulation คร่าวๆน่าจะเป็นตัวมาตรฐานนะฮะ body หน้าอกนะครับก้มลงได้เงยแอนไปด้านหลังก็ได้นะครับเอวหมุนได้360นะครับขากางได้เตะไปมาหน้าหลังได้นะครับต้นขา360เข่าพับไป ด้านหลังได้นะครับพับไปมาได้ หน้าแข้งตัวนี้หมุนไม่ได้นะครับแล้วก็เท้าเหยียดไปมาหน้าหลังได้นะครับเอียงซ้ายเอียงขวาได้ตามปกติเลยนะครับโอ้หมุนได้310องศาด้วยนะครับเป็นบอลลูกใหญ่ต้องบอกว่าหัวปั้นสวยนะ เนี่ยคือโอ้โหโคตรสวยเลยครับนะครับคือลงสีแบบเป็นสีเขียวปีกแมงทับอะครับ detail ชุดก็ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมนะฮะ ดูครับเวลามันโดนแสงนะครับจะมีความเงางามอยู่เนี่ยคือ detail ชุดมันจะทำเหมือนเป็นชุดเกราะจริงๆเลยนะครับก็จะมีลวดลายนะครับเป็นร่องต่างๆนะครับแล้วก็ตรงกลางหน้าอกจะเป็นดาวของ Star Force นะครับทีมคล้ายๆ Green Lantern นั่นเองนะครับไอ้ด้านหลังก็จะมีแผงนะครับนูนขึ้นมานะฮะก็ปั้น detail ได้สวยอยู่นะครับก้นปั้นเต่งตึงมากๆครับโดยรวมแล้วผมว่าการขึ้นโมเดลของตัว Yon-Rogg ตัวนี้นะค่อนข้างสวยงามเลยครับแล้วก็ที่ชอบเลยอีกอย่างนึงก็คือการลงสีนะฮะไม่ว่าจะเป็นสีเขียวจุดต่างๆเนี่ยคือมันลงสีแบบสม่ำเสมอสวยมากอะครับแต่ก็ไอตัวนี้นะครับก็อย่างที่เห็นกันนะครับว่ามันจะมีสีเลอะอยู่ตรงนี้นิดนึงนะฮะก็ถือว่าอนุโลมได้นะครับ ที่ชอบเลยก็คือนี่ครับคือการลงสีไอสีดำมันนะฮะมันไม่ได้ลงสีดำแบบแววๆเท่าไหร่คือมันมีการเล่น detail การลงเฉดสีด้วยนะครับไอสีดำที่เราเห็นคือจะเป็นสีดำแบบด้านๆนะฮะ นะครับตัดกับสีเขียว metallic แล้วโดยรวมแล้วโคตรโคตรสวยนะครับผมว่าโคตรสวยเลยนี่ถ้าเป็นสีดำแววๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสีดำแววๆจะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ หลายๆจุดนะครับจะลงแบบสีด้านๆก็ถือว่า Hasbro ค่อนข้างเก็บ detail ได้เหมือนในหนังเลยนะครับอาจจะไม่ 100% นะครับเพราะว่าด้วยสเกลด้วยสัดส่วนอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ Hasbro มันผลิตมาก่อนที่หนังจะเข้านะครับเพราะฉะนั้นการเก็บ detail อาจจะไม่ได้ทำได้ดีเหมือนค่ายอื่นนะครับก็ต้องรอดูเหมือนกันว่า SF Figuarts นะครับหรือว่า Mafex นะครับจะทำตัวพวกนี้ออกมาหรือเปล่านะครับแต่ถ้าทำออกมาผมการันตีเลยว่าค่ายที่ทำทีหลังเนี่ยสวยงามกว่าแน่นอนก็ มาดูของแถมกันบ้างนะครับก็เป็นปืนอวกาศโง่ๆนะครับผมก่อนพูดอย่างนี้นะฮะเพราะว่า detail มัน เนี่ยมัน detail มันโอเคนะครับผมว่ามันโอเคมันก็เหมือน ปืน prop ปืนทั่วไปนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ลงลูกเล่นสี metallic อะไรเลยนะฮะลงมาแบบสีด้านๆแบบนี้คือ ดูขัดตานะครับคือคุณทำให้สวยคุณก็ทำได้แต่ว่าแม่งเลือกที่จะไม่ทำมากกว่า นะครับก็ให้ Yon Rogg ถือนะครับก็สอดเข้าไป นะฮะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเลยก็คือ เรื่องจอยต่างๆข้อต่อต่างๆเนี่ยมันทำค่อนข้างใหญ่เลยนะครับก็โดยรวมแล้วถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับตัว Yon Rogg ตัวนี้นะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับราคาที่เอาจริงๆคือถ้าพูดราคาในกลุ่มเนี่ยประมาณ900กว่าบาทเนี่ยผมว่าไม่แพงนะครับไม่แพงคือสามารถจัดไปก่อนได้นะครับถ้าค่ายอื่นทำวันทีหลังค่อยไปจัดย้อนหลังก็ได้นะครับตัวนี้เอาไปเล่นพลางๆก่อนที่หนังจะเข้าเนาะอะไรประมาณนี้แล้วก็อยากให้ดูครับเนี่ยการปั้น เหมือนเป็นชิ้นส่วน part เสริมขึ้นมาให้มันนูนๆนะครับปั้นมาได้ดีอ่ะเนี่ยตรงข้อมือก็จะมีนะครับตรงข้อมือก็จะมีเข็มขัดก็สวยนะฮะตรงบูทเกราะที่เท้าก็ค่อนข้างสวยนะผมค่อนข้างชอบเลย คือแม่งสวยทุกจุดนะครับโดยรวมเนี่ยให้ดูไกลๆ นะครับเพียงแต่ว่าตัวมันจะดูตันๆหน่อยนะนึกออกไหมเห็นไหมตัวมันจะป้อมๆอ้วนๆหน่อย จบลงไปแล้วสำหรับการรีวิวตัวของ Yon Rogg นะครับจาก Marvel Legends นะครับเรื่อง Captain Marvel นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับสำหรับคะแนนเนี่ยผมให้8เต็ม10นะฮะเพราะว่า detail มันปั้นออกมาได้สวยนะครับสวยมากๆนะฮะแต่เสียดายตรงที่ว่ามันไม่ได้ให้ของแถมที่มันเยอะกว่านี้หรือว่าหัวเปลี่ยนมาก็เป็นว่าให้คะแนนแค่8ละกันนะครับก็เนี่ยคือมันสวยจริงๆนะครับก็ต้องยอมรับนะครับส่วนคลิปหน้าที่จะมารีวิวก็คือตัวของทารอสนะทารอสตัวนี้นะครับก็คือหัวหน้าของเผ่าสกราวนั่นเองนะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่า detail จะเป็นยังไงแต่ดูชุดภายนอกเนี่ยค่อนข้าง detail สวยเลยนะฮะก็รอติดตามชมคลิปหน้าแล้วกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์พวกเรานะครับเข้าไปกดไลค์ที่เพจด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้ description แล้วก็มี Facebook ส่วนตัวนะครับแล้วก็ IG ส่วนตัว add เข้ามาได้นะฮะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe นะครับเปิดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาอัพคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนทุกคนนะฮะสำหรับวันนี้ช่อง Holy Toys นะครับแล้วก็ตัวของ Yon Rogg ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบใหม่คลิปหน้ากับตัวของทารอสแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า